เวลาเจอโฆษณาขายบ้านที่บอกว่าขายขาดทุน คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่ามันน่าซื้อจริง ๆ หรือเป็นแค่กลยุทธ์การตลาด จริง ๆ แล้ว
ขายขาดทุนอาจมีสองแบบ
หนึ่ง เจ้าของซื้อมาแพงเกินไป ต้องรีบขายเอาเงินสดกลับมา ถ้าเราซื้ออาจไม่ได้กำไรมาก เพราะทำเลไม่โต สอง เจ้าของบอกว่าขาดทุน แต่จริง ๆกำไรนะครับ เช่น เมื่อ สิบ ปีที่แล้วซื้อมา ห้า ล้าน วันนี้ขาย เจ็ดจุดห้า ล้าน ทั้งที่ตลาดขายกัน แปดถึงเก้า ล้าน แบบนี้เขายังได้กำไรอยู่นะครับ
คนซื้อเองก็ได้ซื้อของราคาต่ำกว่าตลาด
สิ่งที่สำคัญคือ ถ้าอยากรู้ว่าคุ้มหรือไม่ ต้องใช้ความรู้การประเมินค่าอสังหา ไม่ใช่เชื่อคำพูดผู้ขายเพียงอย่างเดียว หลายเคสที่มีคนรีบซื้อ เพราะคำว่าขายขาดทุน สุดท้ายเจอว่าทำเลไม่มีอนาคต ขายต่อแทบไม่ได้ราคา
แบบนี้คนซื้อขาดทุนเสียเอง
ตรงกันข้ามกับบางคนที่วิเคราะห์ถูก ซื้อมาในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าจริงกำไรตั้งแต่วันแรก เพราะในตลาดมีอสังหาหลากหลาย ทั้งบ้าน ที่ดิน คอนโด บางทำเลกำลังโต บางทำเลเริ่มนิ่ง สิ่งที่สำคัญคือ คุณต้องรู้จักเลือก ไม่ใช่แค่เชื่อคำโฆษณา ถ้าคุณประเมินเองเป็น คุณจะดูออกเลยว่า ที่ดินผืนนี้น่าซื้อจริงไหม ศักยภาพทำเลดีไหม หรือที่เขาบอกขายขาดทุน จริง ๆ แล้วเป็นกำไรล้วนๆ พอคุณอ่านเกมออก คุณจะไม่พลาดดีลทอง ไม่ถูกหลอกด้วยคำพูดสวยหรู และเลือกลงทุนที่สร้างกำไรได้จริง อย่าตัดสินใจซื้ออสังหาด้วยแค่คำว่า ขายขาดทุน มาเรียนรู้วิธีประเมินเองกับโรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทย เพียง สาม วัน คุณจะมั่นใจได้ทุกการลงทุน